สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับช่วงวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ ก็นำโดยผมสน เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ ก็บอลวันจันทร์นะครับ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ ยังมีโปรแกรมยูโรรอบคัดเลือกเตะกันเพียบนะครับ ตีหนึ่งสี่สิบห้า แต่ก่อนอื่นฝากด้วยนะครับ ใครชอบบทวิเคราะห์บอลแบบนี้ฝากช่องสิงห์สนามทีเด็ดบอลด้วยนะครับ จะได้กดติดตามแล้วก็มีคลิปดีๆแบบนี้ส่งตรงถึงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมตลอดนะครับ ฝากช่องสิงห์สนามทีเด็ดบอลด้วย ส่วนวันนี้ครับทีมเดียวเน้นๆเนี่ยผมมองไปที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ ออสเตรียเจอเอสโตเนีย คู่นี้นี่ก็ชัดเจนนะครับว่าทางด้านออสเตรียเนี่ยนัดที่แล้วฟอร์มดีเลยขยี้อาเซอร์ไบจานขาดถึง สี่หนึ่ง ส่วนฝั่งเอสโตเนียนัดที่แล้วไม่ได้แข่งนะครับ แต่ก็เอสโตเนียเนี่ยอุ่นเครื่องมาแล้วก็แพ้ฮังการี ศูนย์หนึ่ง มีชนะฟินแลนด์ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอไอซ์แลนด์ หนึ่งหนึ่ง ผมมองว่าเอสโตเนียช่วงนี้เป็นรองออสเตรียพอสมควรนะครับ เพราะว่าออสเตรียเนี่ย เรียกได้ว่าตัวหลักเนี่ยอยู่กันครบ แล้วก็นักเตะอย่างทางด้านฟอร์เรียนเกกอริชนะครับ ตรงกลางมีทางด้านคอนราดไลเมอร์ นักเตะอย่างมาเซลซาบิเซอร์เนี่ย ซึ่งก็เป็นกองกลางจากแมนยูไนเต็ดวันนี้น่าจะได้ลง เชื่อว่าน่าจะชนะทีมที่เรียกได้ว่าช่วงหลังตกลงไปเยอะอย่างเอสโตเนียได้สองประตูนะครับ เพราะนั้นคู่นี้เนี่ยให้เชียร์ที่ออสเตรียนะ ช่วงหลังเจอกันแต่ย้อนกลับไปปี เก้าเจ็ด เลยนะครับ ก็เป็นออสเตรียชนะเอสโตเนียได้ สามศูนย์ เพราะนั้นคู่นี้เชียร์เจ้าบ้านออสเตรียนะครับ น่าจะชนะยืนพื้นแล้วก็มีลุ้นยิงขาดสองสกอร์ด้วยคู่นี้เชียร์ออสเตรียเป็นห้าดาวเน้นๆทีมเดียวประจำวันจันทร์นะครับฝากไปที่ออสเตรียในยูโรรอบคัดเลือกนะครับย้ำอีกทีนะครับ ใครชอบลุ้นชอบเชียร์ชอบลงทุนก็ฝากช่องสิงห์สนามทีเด็ดบอลด้วยอ่ะวันนี้ผมสนลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ